สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว กำหนดเร็วกว่าเดิม พระมหาสมปองเตรียมสึก 2 มกราคม 65 ตรงกับวันเกิดโยมแม่ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ พระมหาสมปองได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องการลาสิกขาของตัวเองว่า เตรียมลาสิกขาเช่นกัน ซึ่งก่อนหน้านี้สัมภาษณ์ว่าจะสึกในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 ซึ่งเป็นวันเกิดครบอายุ 45 ปี ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2564 พระมหาสมปองได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังเดินทางไปพบหมอปลา มือปราบสัมภเวสีที่จังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยน้องเอก หรืออดีตพระมหาไพรวัลย์ พระมหาสมปองเปิดใจว่าอาตมาจะสึกในวันที่ 2 มกราคม 2565 โดยตรงกับวันเกิดของแม่อาตมาพูดไปเดี๋ยวก็โดนอาจารย์สุลักษณ์สวรักษ์ด่าอีก เพราะเพิ่งรับปากท่านไป แต่ไม่แน่อาจจะเร็วกว่าเดิม โดยสาเหตุมาจากน้าเน็กติดต่อไพรวัลย์มาแล้ว งานเยอะอะ อิจฉา งานตัวเองงานของหลวงพี่เงียบมาก โดยได้แจ้งเลขาไปแล้วว่าให้รับงานแค่สิ้นปีนี้พอ เมื่อถามว่าตัดสินใจนานหรือไม่ พระมหาสมปองกล่าวว่า ตัดสินใจเมื่อกี้เลย พร้อมกับหัวเราะ เอาจริงๆคิดมานานแล้ว โดยทางพี่หนุ่มกรรชัย และพี่สาวก็ได้บอกว่าไม่ต้องไปพูดหรอก เพราะจะทำให้ดูไม่ดี แต่ความจริงไม่ใช่เรื่องที่ต้องปิดบัง ล่าสุดเพจ Facebook ไพรวัลย์วรรณบุตรได้เผยภาพอดีตพระมหาไพรวัลย์กำลังนั่งกินหมูกระทะมื้อค่ำ ส่วนพระมหาสมปองก็นั่งมอง พร้อมกับแคปชั่นว่า เป็นพระต้องอดทนนะครับพระอาจารย์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์สนุก อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ